สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมมีข่าวที่แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของคนไทยมาเล่าให้ฟังครับ เป็นในเรื่องราวของจิตอาสาที่รวมตัวกันอย่างยิ่งใหญ่ วันนี้นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษครับ มีการรวมพลังครั้งสำคัญเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ไม่สงบที่ผ่านมา โดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 13 อุบลราชธานี รวมถึงฝ่ายปกครองและประชาชนจิตอาสาจากอำเภอกันทรลักษ์ทุกคนครับ พวกเขาร่วมแรงร่วมใจกัน เก็บกู้ซากปรักหักพังของร้าน 7-Eleven ปตท บ้านผือ ที่ถูกจรวด BM 21 แกรดจากฝั่งกัมพูชายิงเข้าใส่เมื่อไม่นานมานี้ เหตุการณ์นี้สร้างความสูญเสียอย่างมากทำให้มีประชาชนบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายราย แต่ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน คนไทยก็ไม่ทิ้งกันครับ ทุกคนกำลังช่วยกันอย่างเต็มที่เพื่อเก็บกู้ซากอาคารและสิ่งของต่างๆ เพื่อเตรียมการปรับปรุงและฟื้นฟูพื้นที่ให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุด นี่คือภาพที่แสดงให้เห็นถึงจิตใจที่เข้มแข็ง และความสามัคคีของคนไทยเราอย่างแท้จริงครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับความร่วมมือในครั้งนี้บ้างครับ หรือมีมุมมองอื่นๆ ที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆ อีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ